สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาเบาๆนะครับ คุ้มค่าน่าใช้ครับคันนี้ เป็น Mazda หกสองหก นะครับ ปี เก้าหก เครื่อง หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้นะครับ กับราคาประหยัดประหยัดนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ ภายในก็ยังสวยสะอาดนะครับ ภายนอกสีสันก็ดูเงางามนะครับ ไม่น่าเกลียดก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ขับดีขับทางไกลได้สบายๆเลยครับคันนี้ ราคา สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมขายเงินสดนะครับ และยังสามารถแลกเทิร์นได้อีกด้วยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนก็มีครบๆครับผม ภาษี หกห้า นะครับ ห้องเครื่องสวยๆสะอาดเลยนะครับ เดิมๆครับผม มาดูภายในกันบ้างครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ สะอาดสะอาดนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมคันนี้สามารถนัดดูรถได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ รถอยู่ชลบุรีนะครับ บางแสนอ่างศิลานะครับ นี่นะครับ ภายในสวยๆครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ มีชุดเครื่องเล่นเสียงนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าคุ้มๆครับสภาพนี้นะครับ ภายนอกก็ยังสวยงามนะครับ ภายในก็ยังกว้างขวางน่านั่งครับ สะอาด เป็นล้อแม็กนะครับ แม็กสวยยางดอกดีครับ สนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือใครฟังรายละเอียดไม่ทันก็สามารถดูที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือจะติดต่อกับผู้ขายโดยตรงตาม Facebook ก็ได้ครับ ผมใส่ Facebook ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ Facebook ของผู้ขายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี